ครับทุกคนวันนี้รีโวนะครับ <coughs> ปูนนะครับของปูนนะครับ ประมาณสองตันนะครับ isuzu นะครับสองตันเหมือนกัน ไม่รู้รีโวมาจะน้ำเผาหรือเปล่า แต่ isuzu นี่สองตันนี่น้ำเผานะครับ รีวิวช่วงล่างกันนะครับ นะครับระหว่าง isuzu กับโตโย รีโวนะครับ อันนั้นก็สี่สิบอันนี้ก็สี่สิบนะครับไม่รู้ว่าโตโยต้ามันจะน้ำเผาไหม แต่ isuzu นี่น้ำเผานะครับ ดูนะครับ โอ้ลงมายุดแล้วนะครับ
โอ้เดี๋ยวให้เขาหน่อยลูก ตีทองไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะ มันจะล้ม
โอ้ โตโยต้านี่มันมันน้ำเผานะครับ
ช่วยเขาหน่อยแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปดู isuzu นะครับ เขาเดินนะครับ โอ้ isuzu น้ำเผานะครับแต่โตโยต้าไม่น้ำเผานะครับ นี่นะครับ isuzu กับโตโยต้านะครับ ขาหดนะครับ นี่นะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ดูข้างหน้านะครับ โอ้ เบรกขึ้นเลยนะครับ จะยกล้อไหมครับขึ้นดอยนะ แต่โตโยต้าไม่น้ำเผานะครับเหลือประมาณสองนิ้วเนี่ยนะครับ